ครับ สวัสดีครับ ทางร้านจะมารีวิวตัวป้ายอ่าเป็นสถานีตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ ขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีตัวป้าย LED แบบนี้เลยนะครับ ป้าย LED ตัวนี้นะครับ สูง หกสิบสี่ เซนอ่ากว้าง สามสิบสอง เซนนะครับ เป็นป้าย LED แบบ Full Color นะครับ ชนิดอ่า พี ห้า นะครับ ก็จะมีความสว่างสูงสามารถตั้งกลางแจ้งได้เลยนะครับ ตัวสถานีวัดอากาศตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถตัววัดตัว PM สองจุดห้า PM สิบ แล้วก็ตัวอุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส แล้วก็ค่าความสว่างนะครับหน่วยเป็นลักนะครับ ค่าค่าแสงนะครับ แล้วก็วัดเสียงนะครับหน่วย ดี บี แล้วก็จะมีตัว ซี โอ ทู นะครับตัวนี้นะครับ ที่วัดคาร์บอนในอากาศได้นะครับ แล้วตัวนี้ตัวพิเศษนะครับ ลูกค้าสั่งเพิ่มตัวเซ็นเซอร์ซัลเฟอร์เข้ามานะครับ มันก็จะมีซัลเฟอร์ไปด้วยนะครับ แต่ปกติตัวซัลเฟอร์ตัวนี้จะเป็น option ที่เพิ่มเข้าไปนะครับ จะใช้เป็นบางที่นะครับ ตัวนี้มาดูส่วนประกอบกันบ้างครับ อันดับแรกมันก็จะมีตัวป้ายตัวนี้นะครับ นี่นะครับตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวส่วนตัวที่สองนะครับ ก็จะมาดูตัวเซ็นเซอร์ของมันนะครับ เซ็นเซอร์ของมันตัวนี้ที่เซ็นเซอร์ standard ของมันจะเป็นเซ็นเซอร์โดมตัวนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปยึดติดกำแพงแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ทำหน้าที่วัดวัดแสงนะครับ วัด PM สองจุดห้า วัดตัว PM สิบ วัดความชื้นอุณหภูมินะครับ แล้วก็วัดเสียง มันจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ทางล่างนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าตัวนี้เป็นตัวซัลเฟอร์ที่ลูกค้าเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวค่าซัลเฟอร์นะครับตัวนี้ เป็นเซ็นเซอร์ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ วัดซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์ตัวนี้ถ้าถ้าจะทดสอบปกติซัลเฟอร์ในอากาศมันจะเป็นศูนย์นะครับ ค่ามันจะต่ำมาก แต่ว่าถ้าเป็นในโรงงานที่เผาไหม้ที่ไม่มีพวกกรดกำมะถันอยู่ด้วยอย่างเงี้ยครับ มันจะขึ้นนะครับ ถ้าจะ test ต้องเอาตัวกำมะถันมาเผานะครับ จะให้ก๊าซซัลเฟอร์ออกมา มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตู้กันน้ำนะครับ ภายในจะมีตัว Data Logger อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว Data Logger มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้นะครับตัว Data Logger มันนะครับ เปิดมาหน้าตาจะเป็นนี้ได้เป็นจอทัชสกรีนเลยนะครับ มันจะมีโชว์ค่า PM สองจุดห้า PM สิบ พวกนี้นะครับถ้าว่าเราจะเข้าไปดู log ของมันแล้วก็กดเข้าไปได้เลย ตอนนี้นะครับ ช่วงนี้อากาศดี PM สองจุดห้า มันจะค่อนข้างต่ำนิดนึงนะครับ เมื่อกี้มันชูดขึ้นมาพอดีผมลองลอง test ตัวเซ็นเซอร์ดูอีกรอบก็คือว่าสร้างควันขึ้นมาในห้องนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ PM สิบ นี่เหมือนกันนะครับ ถ้าจะดูอุณหภูมิอ่าตัวนี้ อุณหภูมินะครับ ก็จะเป็นกราฟขึ้นมานี้กราฟตัวนี้นะครับก็คือว่าอ่ากราฟมันจะโชว์ข้อมูล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ตัว logger ทั้งหมดตัวนี้จะเก็บข้อมูลได้ สามสิบ วันนะครับ กราฟจะแสดงข้อมูล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย้อนหลังนะครับ แล้วก็ตัวความชื้นสัมผัสนะครับ ค่าแสงอ่ะเมื่อเมื่อคืนนี้มันปิดไฟก็ขึ้นมาเพิ่งมาขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่าเสียงนะครับตัวนี้ ก็ตัว ซี โอ ทู นะครับ แล้วก็ตัว Sulfur นะครับ ตัวข้อมูลทั้งหมดมันจะเก็บในตัว Data Logger ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นข้อมูลตัวนี้ก็คือว่ามันจะเก็บได้ สามสิบ วันเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับมันจะเก็บได้ สามสิบ วัน นี่นะครับ ก็เลื่อนเลื่อนดูได้เลยเราจะดูวันไหน มันก็จะมี time ให้ มี date ให้ แล้วก็จะมีค่าต่างๆนะครับ ส่วน Setup ตัวนี้นะครับ เมนู Setup ตัวนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นค่าที่อ่านได้จากเซนเซอร์นะครับ แล้วเราก็จะดูว่ามันมี offset ไหม ถ้าเกิดเราจะเอาเซนเซอร์ไป calibrate มันอาจจะต้องใช้ offset ด้วยนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือว่า offset เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ตัวคูณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเซนเซอร์อ่อนไปแข็งไปก็มาปรับที่ตัวคูณอย่างนี้ครับ ค่าก็ตั้งได้เลย จะ offset เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ตั้งเข้าไป ตัว ปรับค่านี้ก็เหมือนกันก็ตั้งได้ ถ้าเราใส่ร้อย ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ไม่มีตัวคูณนะครับ อ่านได้ยังไงโชว์อย่างนั้นเลย ตอนนี้นะครับ ตั้งได้ทั้งหมดเลย ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะใช้ในการเซฟข้อมูลนะครับ ก็คือว่าข้อมูล log ทั้งหมดตัวนั้น เราจะสามารถเซฟใส่ ยู เอส บี ได้นะครับ มันจะมีพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้นี่ครับนี่ เรากดเซฟได้เลย ตัวนี้ก็คือว่าใส่ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ใส่เฉพาะตอนเซฟข้อมูลก็ได้ก็คือ ยู เอส บี ได้ธรรมดากดเซฟอ่ะเมื่อกี้เซฟไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือว่า update time ก็คือว่ามันจะมีนาฬิกาบนป้ายอยู่นะครับ กด update time ให้มันก็ได้นะครับ ก็คือว่ามันจะเอา update time ที่หน้าจอ เอช เอ็ม ไอ ตัวนี้เข้าไปตัวป้ายนะครับ ตัวนี้ปุ่ม clear data นะครับ ถ้าเกิดว่า data ตัวนี้ถ้ามันมีข้อข้อมูลอยู่นะครับถ้าเราเซฟไปแล้วเราอยากจะเคลียร์เริ่มเริ่มเก็บทุกเดือนนะครับ แล้วก็กดมากดเคลียร์ที่ปุ่มนี้ได้ อันนี้ครับ แล้วมาดูส่วนประกอบโครงสร้างมันนิดนึงนะครับ ตัว ด้านล่างนะครับ มันจะเป็นปลั๊ก ปลั๊กสำหรับเสียบตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ เดิมๆทางเราจะให้ไปอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ แต่ตัวนี้ต่อต่อได้ยาวครับ ต่อได้ยาวเป็น ห้าสิบ เมตร ร้อย เมตรเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบ Modbus ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ ก็ต่อมายังเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ต่อมายังตัวป้ายด้วย ก็เป็นระบบเดียวกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อทางร้านเราได้เลยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์ระบบ Modbus ถ้าลูกค้ามีตัว เซ็นเซอร์ที่มันเป็นระบบ Modbus นะครับ อ่านค่าตัวเซ็นเซอร์แปลกๆไม่ว่าจะเป็น ลมนะครับ ลมทิศทางลม หรือว่าตัววัดแก๊สต่างๆนะครับ ที่เป็นระบบ Modbus ก็สามารถแจ้งเรามาแล้วก็เอามาเชื่อมต่อกับระบบ แล้วก็โชว์ค่าได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งเราได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ